เธอ มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองหากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจานเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มอง มองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไซซีที่โลกยกย่องถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนรักแผ่นดินนะครับท่านผู้ฟังด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม Don Daensawan ก็อยู่กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2:15 น.โดยประมาณจนถึง 4 ทุ่มก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เรื่องราวที่นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ฟังได้ยินได้เห็นกันนั้นไม่มีที่ไหนในโลกนี้นะครับที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ที่มีผู้รู้ผู้เข้าใจ ได้ศึกษาวิธีการทดสอบแล้วก็หาข้อมูลต่างๆพร้อมด้วยมีการทำวิจัยนะครับโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระว่า น้ำกับพลังงานของเหรียญนั้น มีปฏิกิริยาอย่างไร ทำให้น้ำกลายเป็นน้ำที่มีพลังเพราะฉะนั้นใครที่มีเหรียญ อย่าลืมนะครับว่าบางทีเรามีของดีอยู่ใกล้ตัวแต่เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับเราเคยเห็น นะครับเราเคยเห็น แต่ว่ามันก็เป็นเฉพาะบุคคลแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนอื่นเป็นยังไงประสบการณ์ก็ไม่ค่อยแตกต่างกัน นะครับผมเองก็เคยเห็นด้วยสายตาของผมว่ามีพี่น้องสุภาพสตรีจากประเทศเพื่อนบ้านเขามาทำงานรับจ้างและอยู่เขาก็เป็นลมบ้าหมู นะครับเป็นลมบ้าหมูนอนชักอยู่ข้างที่ทำงาน นะครับก็แม่บ้านที่เขามีเหรียญอยู่เขาก็เห็นประสบการณ์ต่างๆหลายอย่างเขาก็เอาเหรียญไปใส่มือประมาณ15 นาทีนะครับคนที่นอนชักเป็นลมบ้าหมูก็ลุกขึ้นมายืนล้างจานโดยที่ไม่น่าเชื่อเป็นเรื่องที่อะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเราไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินหรือแปลกไปจากที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยิน ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นจะต้องเป็นสิ่งที่งมงายเสมอไป ใครที่เคลื่อนไหวทางความคิดใครเสาะแสวงหาความรู้หิวกระหายหาโอกาสต่างๆก็มักจะได้ยินเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ดีเสมอๆนะครับท่านผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมได้ นะครับก็ผมก็จะบอกช้าๆท่านก็จะโทรไปสอบถามเขาก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์089 735 5856นะครับ089 735 5856นะครับ แล้วก็081 808 6530 081 808 6530ขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าเหรียญนี้ไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคใดๆนะครับเพียงแต่เป็น เหรียญที่ให้พลัง ซึ่งทุกสิ่งนั้นดำรงชีพอยู่ก็ด้วยพลังงาน นะครับ พลังงานก็เกิดจากการเคลื่อนไหวการสั่นไหวนะครับก็เป็นพลังงานที่เรียกว่า energy นะครับก็เป็นวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นท่านใดที่คิดว่า ตัวท่านเองอยากจะรู้อยากจะหาคำตอบหรือท่านใดที่ดูมานานแล้วแล้วก็วันนี้ก็เจออะไรต่างๆหลายอย่างมากมายนะครับก็ ถือว่าถ้าใคร คิดว่าตนเอง อยากที่จะได้รับประสบการณ์อะไร นะครับก็ขอให้ท่านตั้งจิตให้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นไปได้นะครับเราก็ต้องมีความ เชื่อถือและศรัทธาในสิ่งที่เราจะต้องรับมาเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าเชื่อถือศรัทธาแล้วไปจุดธูปจุดเทียนไหว้ก่อนใส่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับใช้ได้นะครับทั้งพี่น้องชาวไทยอิสลามพี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ บางท่านก็รู้สึกว่าแขวนไม่สะดวกก็ติดตัวเหน็บไว้ที่เสียบไว้ที่กระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อเกิดสิ่งดีแก่ร่างกายของเราก็ถือว่าเป็นสิริมงคลผมจะบอกอีก2หมายเลขนะครับผู้ที่อาสายินดีที่จะช่วยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เข้าใจเพิ่มขึ้นก็083 197 2648 นะครับ083 197 2648 และ083 503 9404 นะครับ083 503 9404 ค่ำคืนนี้ขอบพระคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กรุณาให้ความสำคัญกับรายการท่านที่ชมไม่ทันนะครับชมย้อนหลังได้ใน YouTube เข้าไปที่ YouTube และเมื่อเข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Don Daensawan คนรักแผ่นดินนะครับ Don Daensawan แล้วก็วรรคคนรักแผ่นดินท่านก็จะได้ชมรายการย้อนหลังตลอดต่อเนื่องปฏิปต่อกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาสู่เสนอสู่ท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้าไปที่ Facebook ของผมก็ได้นะครับก็พิมพ์ว่าดอนนะครับดอนก็เป็นภาษาอังกฤษ DON ดอนนะครับแล้วก็วรรคนิดหนึ่งแดนสวรรค์ก็ DEAN นะครับ SAWAN นะครับ Don Daensawan DON แล้วก็วรรค DEANSAWAN นะครับท่านก็ไปที่ Facebook ก็ได้นะครับเราก็สามารถที่ติดต่อสื่อสารกันได้ถ้าใครอยากจะดูรายการของผมในหลากหลายรูปแบบก็เข้าไปพิมพ์ชื่อใน Google นั่นแหละครับว่า Don Daensawan สู้เพื่อบ้านเมือง Don Daensawan คนดีมีสาระ Don Daensawan คนรักแผ่นดินท่านก็ดูจนเบื่อหน้าผมเลยทีเดียวแหละมีเยอะเหลือเกินนะครับให้ท่านได้ชมมากมายหลากหลายเรื่องราววันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับตรวจตราดูแลทรัพย์สินสิ่งของมีค่าให้ดีปิดประตูลงกลอนก่อนนอนให้เรียบร้อยถังแก๊สก็ปิดให้เรียบร้อยใครมีคนเฒ่าคนแก่ต้องดูแลกางมุ้งหรือเปล่าต้องห่มผ้าไหมต้องรับประทานยาหรือไม่นะครับผมเองคุณแม่ก็อายุมากแล้วก็ต้องโทรไปถามคุณแม่บ่อยๆว่าคุณแม่ทานอันนี้นะไอ้นี่เป็นอาหารเสริมคุณแม่อย่าลืมนะไอ้นี่เป็นยาคุณแม่อย่าลืมดูแลแบบนี้นะครับรักคุณแม่นะครับท่านผู้ชมเราแม่มีแม่คนเดียว เรารักคุณพ่อนะครับ และเรารักลูกเรารักภรรยาเรารักสามี นะครับเรารักสิ่งที่ดีๆ เรารักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคมราตรีสวัสดิ์นะครับ
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี